กินของเราหมดหรือยังเนาะ ยังมีอยู่นะ นี่ต้องรดน้ำละแห้ง น้องทากแน่ๆเลยมากิน นะ น้องทากปีนมากินงามมาก น้องแตงยังมีอยู่นะคะนี่ ยังงามให้เนาะผักเนาะหนาวแล้วก็ เนี่ยค่ะ เป็นได้อยู่นี่อากาศแบบเนาะ ไม่ดีให้เลยนุ่มมะเขือเทศโอ้โห สุดคือเป็นดอกแบบร่วงไปแล้วนะคะรอบหนึ่งอันนี้รอบใหม่นะคะ ไม่ทันหรอกไม่ทันได้ดูหรอก คงจะหนาวก่อน นะคะ แสงอาทิตย์โอ้ยเหลืองอลามอ่ะ ยังงามให้อยู่นะคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ ยังไม่ว่างค่ะ ไปดูดอกดาวเรืองว่าน้องแทกมัน ส่วนใหญ่ก็จะใบแห้งไปหมดแล้วเพราะว่าอากาศเย็นนะคะอู้ดูมาน้องมะเขือเทศค่ะ อู้ยอ่อนซอนค่ะธรรมชาติจริงๆนะนี่ ยังขึ้นงามให้อยู่นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นเด้อเอามาให้ดูค่ะ ไปดูดอกดาวเรืองว่าน้องแทกมันยอดมากๆเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ ปล่อยตามเถอะ ไม่ดอก นะ กินแห้งมากเลย โอ้โห กุหลาบออกดอกไป ยอดมากๆเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ ปล่อยตามคือเป็นดอกแบบร่วงไปแล้วนะคะรอบหนึ่งอันนี้รอบใหม่นะคะ ไม่ทันหรอกไม่ทันได้ดูหรอก คงจะหนาวก่อน ธรรมชาติจริงๆนะนี่ ยังขึ้นงามให้อยู่นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นเด้อเอามาให้ดูดอกใหญ่ใหญ่ดูสิเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ คือเป็นดอกแบบร่วงไปแล้วนะคะรอบหนึ่งอันนี้รอบใหม่นะคะ ไม่ทันหรอกไม่ทันได้ดูหรอก คงจะหนาวก่อน นะ ในดอก นะ งามมาก น้องแตงยังมีอยู่นะคะ นี่ ยังงามให้เนาะผักเนาะหนาวแล้วก็ ดิฉันหนาว มาดูน้องเมลอนนะคะ น้องเมลอนนี่จะได้กินไหมเนาะหนาวแล้วนี่ใบแห้งแล้ว ไม่ได้คือเป็นดอกแบบร่วงไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งอันนี้รอบใหม่นะคะ ไม่ทันหรอกไม่ทันได้ดูหรอก คงจะหนาวก่อน ดูซิว่าเราจะจ๊ะเอ๋ไหมจ๊ะเอ๋กันไหมวันนี้ นี่ต้องรดน้ำแล้วดินแห้งแล้วนะคะ อุ้ยดิฉันหนาว อากาศเย็น ที่เห็นสีทองทองงามมาก น้องแตงยังมีอยู่นะคะ นี่ ยังงามให้เนาะผักเนาะหนาวแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะใบแห้งไปหมดแล้วเพราะว่าอากาศเย็นนะคะอู้ดูมาน้องมะเขือเทศค่ะ อู้ยอ่อนซอนค่ะ ดีต่อใจ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย กระหล่ำพรมก็คงต้องเก็บแล้วล่ะเนี่ย นี่ตำส้มตำนะ อร่อยแน่เลย กระหล่ำพรมก็คงต้องเก็บแล้วล่ะเนี่ย นี่ตำส้มตำนะ อร่อยแน่เลย กินของเราหมดหรือยังเนาะ ยังมีอยู่นะ นี่ต้องรดน้ำละแห้งตูมเต็มเลยอะ โอ้โห หนาวแล้วนะเธอ เธอยังจะเป็นดอกนะ เป็นดอกเต็มเลย ค่ะ ไปดูดอกดาวเรืองว่าน้องแทก อันนี้หลังจากทำขนมเสร็จแล้วนะคะ ออกมาสูดอากาศยามเย็นค่ะ นี่เจอ ความนะคะ แสงอาทิตย์โอ้ยเหลืองอลามนะคะ แสงอาทิตย์โอ้ยเหลืองอลามค่ะ ไปดูดอกดาวเรืองว่าน้องแทกแวะมาเก็บนะคะโอ้น้องแตงอันนี้ ใหญ่มากเลยเดี๋ยวต้องเก็บแล้วเนี่ย ต้องเก็บต้องเก็บ ค่ะ ยังงามให้อยู่นะคะหนูเต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ ยังไม่ว่าง แล้วส่วนใหญ่ก็จะใบแห้งไปหมดแล้วเพราะว่าอากาศเย็นนะคะอู้ดูมาน้องมะเขือเทศค่ะ อู้ยอ่อนซอนค่ะของเราแน่ๆเลยนี่ ใบเฮี้ยนมาเลยค่ะ ไม่เลือกฝั่งนู้นนะคะเขา ตรงเขาตรงนู้นข้ามคลองไปโอ้โห แสงตกกระทบนะคะโอ้โหสวยงามมากเลยตูมเต็มเลยอะ โอ้โห หนาวแล้วนะเธอเธอยังจะเป็นดอกนะ เป็นดอกเต็มเลย ของนั่นคือ แสงอาทิตย์นะคะแสงอาทิตย์ อยู่ตรงลับๆขอบฟ้าเนาะยามเย็นค่ะ นี่ต้องรดน้ำละแห้งดิ นี่ต้องรดน้ำละแห้งดิ อันนี้หลังจากทำขนมเสร็จแล้วนะคะออกมาสูดอากาศยามเย็นค่ะ นี่เจอ ความ ดูซิว่าเราจะจ้าเอ๋ไหมจ้าเอ๋กันไหมวันนี้ นี่ต้องรดน้ำและดินแห้งแล้วนะคะ อุ้ยดิฉันหนาว น้องทากแน่ๆเลยมากิน นะ น้องทากปีนมากินถั่วลันเตายังมีอยู่ปะปลายนะคะแล้วก็มีแตงกวายังมีอยู่เนาะนะคะ แสงอาทิตย์โอ้ยเหลืองอลาม นะ ไม่เรา นะ อันนี้หลังจากทำขนมเสร็จแล้วนะคะออกมาสูดอากาศยามเย็นค่ะ นี่เจอ ความ ไม่เรา นะ ไม่เรา นะ คือเป็นดอกแบบร่วงไปแล้วนะคะรอบหนึ่งอันนี้รอบใหม่นะคะ ไม่ทันหรอกไม่ทันได้ดูหรอก คงจะหนาวก่อน เดี๋ยวไปดูซิว่าพริกเราไปถึงไหนละนะคะ อุ้ยหมากพริก เหี่ยวธรรมชาติจริงๆนะนี่ ยังขึ้นงามให้อยู่นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นเด้อเอามาให้ดูแห้งมากเลย โอ้โห กุหลาบออกดอก วันนี้หลังจากทำขนมเสร็จแล้วนะคะ ออกมาสูดอากาศยามเย็นค่ะ นี่เจอ ความ ดาวเรืองกระถางนี้สวยงามมากเลย ดีต่อใจ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย ดอกใหญ่ใหญ่ดูสิ เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ ถั่วลันเตายังมีอยู่ปะปลายนะคะ แล้วก็มีแตงกวายังมีอยู่เนาะยังงามให้อยู่นะคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ ยังไม่ว่างค่ะ ยังงามให้อยู่นะคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ ยังไม่ว่างดอกหญ้า